ใครกำลังมองหาสถานที่ตั้งธุรกิจ หรือพักอยู่อาศัยต้องดูคลิปนี้ เพราะวันนี้เราจะพามาชมทาวน์โฮมสไตล์อาคารพาณิชย์ทำเลใช่กำไรงาม พื้นที่ใช้สอยให้มาเหลือๆเลยนะคะ แค่นั้นยังไม่พอค่ะ ยังมีโปรโมชั่นจัดเต็ม ฟรีทอง ฟรีเงินตกแต่งร้าน และฟรีของแถมกว่าอีกหลายรายการสำหรับโครงการหาไม่ยากเลยค่ะ จากถนนแพรกษาเข้าซอยเพชรงามประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล จะบอกว่าซอยนี้คึกคักมากๆเลยนะคะ ซอยนี้จะมีโรงเรียน ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ และหมู่บ้านจัดสรรหลายโครงการ ขับตรงมาเรื่อยๆจนถึงโรงเรียนปทุมคงคา ลงสะพานมานิดเดียวเลี้ยวซ้ายถึงเลยค่ะ โครงการธัญดา พาร์ควิว ห้าจุดหนึ่ง พร้อมแล้วเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในกันแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าภายในห้องกว้าง มีพื้นที่ใช้สอยมาก สามารถตอบโจทย์การพักอาศัย หรือทำธุรกิจหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโฮมออฟฟิศ ร้านอาหาร ร้านตัดผม หรือคาเฟ่ ภายในโล่งและโปร่งมาก เพราะมีความสูงเพดานอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตร ทำให้คุณลูกค้าสามารถออกแบบธุรกิจได้เต็มที่เลยค่ะ บริเวณชั้นล่างมีห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน และต่อมาด้านหลังจะเป็นโซนซักล้างนะคะ เราสามารถต่อเติมเป็นห้องครัว หรือห้องเก็บของก็ได้ค่ะ เพราะทางโครงการได้ลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านมาให้แล้ว แล้วเรามาต่อกันที่ชั้นสองกันค่ะ ก่อนอื่นบันไดเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก แข็งแรงทนทานมากๆค่ะ ชั้นนี้จะมีสองห้องนอนขนาดใหญ่ มีพื้นที่ส่วนกลางไว้สำหรับวางตู้หรือโต๊ะ และมุมพักผ่อนเพิ่ม บริเวณนี้มีห้องน้ำตรงโถงกลางหนึ่งห้องค่ะ ห้องแรกโซนด้านหน้าใหญ่จริงๆค่ะ วางเตียงขนาด king size ได้สบาย หรือจะจัดให้ห้องนี้เป็นมุมออฟฟิศก็ได้ค่ะ และยังมีกระจกบานใหญ่ช่วยทำให้ห้องสว่าง และระเบียงสามารถตกแต่งวางกระถางต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวบ้านได้อีกมุมค่ะ ถัดมาอีกห้องด้านหลังตัวบ้านห้องนี้ใหญ่ จะวางเตียง ห้า ฟุต หรือ หก ฟุตก็ได้ค่ะ ห้องนี้จะใหญ่เกือบเทียบเท่าห้อง master เลยนะคะ ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ขนาดนี้จะอยู่อาศัยหรือตกแต่งทำธุรกิจก็ได้ค่ะ และที่สำคัญจุดเด่นของโครงการนี้คือ เข้าออกได้ สาม เส้นทาง ถนนแพรกษา ถนนเทพารักษ์ ถนนบางพลีตำรุ ทำเลดีเป็นแหล่งชุมชน ในราคาจับต้องได้เพียง สองจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษแถมหลังคาโรงจอดรถ กรุด้วย พี ยู โฟม มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน ราคาเท่านี้พร้อมเข้าอยู่นะคะ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านนี้เลยนะคะ หลังสุดท้ายแล้วนะ รีบเลย